พอได้ใส่บาตร
นะครับลูกค้าน้องส้มก็มาอุดหนุนเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกวันนะครับ นี่ครับ
ซื้อแล้วนั่นละ
นี่ครับ
มันกะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและก็ท่านผู้ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามชม คลิปของ เขมชาติ ชาแนลนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ วันนี้ผมตื่นสายนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะพาไปดู ข้างนอกว่าน้องส้มกับคุณยายเขาขายอะไรนะครับ วันนี้ตื่นสายจริงๆนะครับ วันนี้ประมาณ หกโมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับว่าวันนี้น้องส้มเขาขายอะไรกันนะครับ สวัสดีครับน้องส้มวันนี้โอ้โห ตื่นสาย
โห
อาชาติตื่นสายนะฮะวันนี้
นี่ค่ะวันนี้
วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำไหม
เขียวหวานหมูจ้ะ
โอ้เขียวหวานหมูเหลือสองถุงเนี่ยเกือบไม่ทันนะเนี่ย นี่ฮะ ขนมจีนนะผัดหอยลายนะครับ วันนี้แล้วก็
ปลานิลแดดเดียว
ปลานิลแดดเดียว นี่ฮะ
ทอด
หมูยอนี่ก็เหลือแค่นี้นะฮะ
ก็ปูจ้อค่ะ
ปูจ้อนะครับน้องส้มบอกอร่อยอร่อยนะครับวันนี้มาสายตื่นสายแล้วครับเนี่ยแล้วก็เป็นขนมเหมือนเช่นเคยนะฮะใหม่สดทุกวัน
แล้วก็กล้วยจ้าก
ล้วยสิบห้าบาทเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียวสังขยาก็เหลือห่อเดียว
นี่สังขยามาช้าก็เหลือห่อเดียว <laughs> เนี่ยฮะมา เช้าๆกันหน่อยนะครับมาช้าก็อดนะครับ
นี่นะทอดขนม
ครับก็เช้านี้เหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ มี หลวงตามารับบาตรหรือบิณฑบาตที่ หน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับนี่ครับก็มี คุณแม่จอมมี คุณพี่แล้วก็คุณยายจิตใส่บาตรน้องส้มใส่บาตรนะครับวันนี้ครับ นี่ฮะอนุโมทนาสาธุ รับบุญด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ครับสาธุสาธุนะครับ
กันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครองรักษาทานสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตาสุติภาวะสุเต สุขีติภายุโกภาวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนขอความสุขสวัสดีสุขภาพจงดีและโชคดีขอจงมีแด่ท่านในทุกเมื่อเถิดสาธุ
สาธุสาธุสาธุ รับบุญ รับกุศลด้วยกันนะครับเช้านี้สาธุสาธุ นี่ครับวันนี้ก็ ผมตื่นสายนะกับข้าวจะหมดแล้วเหลือเท่านี้นะฮะนี่ฮะ เหลือเท่านี้นะครับนี่ฮะ
กล้วยไหมคะคุณย่า อ๋อ ปานินมาเอาปะจ้ะวันนี้ไม่กินอะไรหรอ
นี่ฮะ ก็เหลือเท่านี้เลยนี่เท่าที่เห็นนี่ฮะเนี่ย
ปลานิ้นตัวเท่าไหร่ยี่สิบบาท
หอย
ถุงเท่าไหร่ล่ะ
ทอดผัดหอยสามถุงนะแล้วก็กับข้าว
เบถุงละยี่สิบบาทจ้าก็พอค่ะเจ๊
อ่าแกงเขียวหวานหมู
สิบบาทจ้า
นี่ฮะขนมจีนก็เหลือสองชุดนะครับ ตอนนี้ตื่นสายจริงๆนะเกือบตื่นไม่ทันน้องส้มนะฮะเนี่ยฮะ
อ่ะหนูถืออ่ะ
อันนี้ตอน ยังไม่เจ็ดโมงนะครับจะหมดแล้วนะครับน้องส้มนะครับ นี่ครับ
นี่
กับข้าวน้องส้มนะครับวันนี้นะครับ
นี่ค่ะมีคน
นี่ครับ นี่ครับก็ทุก เป็นเหมือนทุกเช้านะครับป้าทองก็นี่ครับไปขายของที่ปากซอยสวัสดีครับ วันนี้ออกสายเหรอครับ <laughs> วันนี้ป้าทองออกสายนะฮะวันนี้ออกสายนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะไปขายของที่นู่นครับปากซอยนะครับป้าทองครับ นี่ฮะร่ำรวยนะครับป้าทองครับ
เป็นเศรษฐีท้ายซอยนะจ๊ะ
<laughs> ไปแล้วครับป้าทอง ก็ไป
เราก็เป็นเศรษฐีท้ายซอย
ขายปากซอยนะฮะตรงถนนนิมิตรใหม่นะฮะตรงหน้าบิ๊กซีนะครับสำหรับป้าทองนะครับอุดหนุนกันได้นะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เช้ามาอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฮะชุ่มฉ่ำนะครับวันนี้ครับแต่ว่า ชุ่มฉ่ำตั้งแต่เช้ามืดนะฮะพอสายๆมาประมาณหกโมงกว่ามาก็หยุดนะครับวันนี้ผมก็ตื่นสาย <laughs> นี่ฮะเกือบไม่ทันน้องส้มนะครับวันนี้ครับนี่ นี่ครับ กับข้าวทุกอย่างก็จะหมดแล้วนะฮะ ก็มีที่ตักไว้ ผัดหอย สองถุงสามถุงแค่นั้นแหละครับแล้วก็แกงเขียวหวานสองชุดนะครับ นี่วันนี้หมดเร็วนะฮะกับข้าวน้องส้มนะครับ ยังไม่เจ็ดโมงนะครับก็จะหมดแล้วนะครับอ่า เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาอุดหนุน น้องส้มกันได้นะครับวันนี้นะครับก็
แม่
มีเมนูแกงเขียวหวานหมูแล้วก็ผัดหอย
ถามแม่สิว่าแม่เอาปลาอะไรนะปลานิลทอดแดดเดียวเหรอ
มี ปลาทอดแล้วก็มี
ถามให้หน่อย
หมูยอทอดแล้วก็มีหอยหอยจ้อทอดนะครับอ่าก็มาอุดหนุนก็ได้ก็มีขนมมีกล้วยเล็บมือนางเหมือนเช่นเคยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับกล้วยก็สิบห้าบาทนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ นี่ครับเช้านี้ก็พามาดูดอกไม้แล้วก็ นี่ฮะ ต้นน่าจะเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรฮะ เชอร์รี่เลยฮะนี่ฮะลูกมีลูกเชอร์รี่ผลแดงๆนะฮะ นี่ฮะ ออกเปรี้ยวๆนะครับนี่ เนี่ยต้นนี้นะครับ ก็มีอยู่ที่ หมู่บ้านของเราใกล้กับสวนนะครับ สวน สนามเด็กเล่นนะฮะ พื้นที่สนามเด็กเล่นนะครับนี่ฮะ ก็ลูก เนี่ยหล่นเต็มเลยนะครับ ลูกหล่นเต็มเลยนี่ฮะ ก็ไม่มี คนมาเก็บเท่าไหร่เพราะว่ามันออกรสเปรี้ยวนะฮะ นี่ฮะผล อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะถ้าสุกก็โน่นฮะ สีแดง นี่ฮะ วิตามินซีสูงนะครับนี่ฮะทานกับ พริกเกลือน้ำตาลนี่อร่อยนะครับนี่ครับผล เรียกว่าเชอร์รี่วะ นี่ฮะเชอร์รี่เมืองไทยนี่นะครับน่าจะใช่นะครับ ยายมาเก็บอะไรคร
ไอ้หนุ่มให้หนุ่มวันนี้หนุ่มมันให้เก็บให้น้องช้างน้องฟิวได้แค่นี้
ับโอ้วันนี้ อ๋อ เพิ่ง เพิ่งเห็นวันนี้เพิ่งเจอวันนี้คุณยายอะ
ฮะ
ไปไหนมาเพิ่งเจอคุณยายวันนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตา
อยู่ในบ้านนั่นแหละโอ้ยเลี้ยงหลาน
<laughs> เลี้ยงหลานสวัสดีครับ
เก็บได้แค่นี้แหละก็เลี้ยงให้หลาน
<laughs> ครับนี่คุณยายติ๋มนะครับนี่ฮะ
ได้หน่อยเดียว
นี่เก็บผักให้หลานนะฮะนี่ฮะ
เก็บผักให้หลานเก็บผัก
หลานเล็กๆฮะกำลังน่าเกลียดน่าชังนะฮะน่ารักนะฮะ
กำลังน่าเกลียดน่าชังโอ้ยดอกนี่งามเลย
นี่ฮะ เออเขาเรียกว่าน่าเกลียดน่าชังนี่คุณยายนี่นี่เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่า
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยยอดสวยเลย
ไปใส่ต้มข้าว
นั่นแหละ ยอดสวยเลยโอ้โหเยอะเลย นี่ฮะ
ต้มข้าวให้มันใช่หรือเปล่ามาดูกัน
เอาอีกยายเนี่ย สวยกว่า นี่ฮะคุณยายก็นี่ผักขึ้นตามธรรมชาตินะครับ
ข้าวให้น้อง เอ้ยน้องฟิว
นี่ผักยอดตำลึงนะครับคุณยายบอก นี่ นี่นะฮะอร่อยนะฮะผักตำลึงนะฮะต้มใส่ข้าวให้เด็กๆนะฮะ นี่ ครับผม
เอาเนี่ยต้องเด็ดข้างใน
นี่ฮะก็ นี่ นี่ให้ เด็ด ตำลึงให้คุณยายนะฮะนี่นี่
งามงามงาม
เออผักตามธรรมชาติเนาะ
อุ้ยดอกอันนี้งามเนาะ
ครับ นี่ดอกไม้สวยนะครับนี่ฮะตรงนี้
เดินก็ต้องระวังกลัวมันลื่นเมื่อวานตะเกียก็ลื่นหน้าเซเว่น
<laughs> โอ้โห ลื่นเลยเหรอ
เออแต่จะเข้าไปซื้อของเซเว่น
สงสัยไอ้พื้นรองเท้าแกไม่นี่หรือเปล่ายาย
ใช่ใช่เออ
เออนะฮะหน้าฝนก็ต้องระมัดระวังนะคุณยายบอกเดินแล้วลื่นนะครับนี่ฮะ คุณยายติ๋มนะครับนี่ครับก็มาเก็บผัก ตำลึงให้หลานนะผักธรรมชาตินะครับนี่ฮะขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ก็ทานได้สบายเลยนะครับผักอย่างนี้นะฮะ ครับเช้านี้ผมก็ <laughs> จะ ดูนี่นะฮะผล เรียกว่าเชอรี่นะฮะเชอรี่เมืองไทยหรือเปล่าครับ นี่ฮะแต่ว่าลูกเปรี้ยวๆนะฮะ นี่ฮะผมจะ เด็ด นี่ฮะได้ ลูกหนึ่งแล้วครับนี่ฮะแต่ว่าไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามันมีข้างในที่สุกนะครับเดี๋ยวนะฮะ อุ๊ยโอ้โห นี่ฮะ ลูกนี้ สุกแล้วครับนี่ครับ มีเยอะนะครับนี่ฮะผล น่าจะเรียกว่าเชอรี่เมืองไทย นี่ฮะ เปรี้ยวนะฮะลูกนี้เปรี้ยว นี่ครับมันมี ข้างบนเนี่ยฮะนี่ฮะเห็นผลแดงๆไหมครับเนี่ยฮะลูกแดงๆเนี่ยมี นี่ครับอยู่ข้างบนเนี่ย นี่ฮะ ต้นไม้มันรื่นนะฮะมันเปียกน้ำฝนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไม่แน่ฮะสายๆผมอาจจะมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ฮะ ลูกแดงๆสุก สุกเต็มเลยครับนี่ครับ นี่ ทำ พริก เกลือน้ำตาลเนี่ยโอ้จิ้มอร่อยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับผล เชอรี่เมืองไทยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่เด็ดมาทานอร่อยนะฮะ นี่ครับเรียกว่าต้น เชอรี่นะเชอรี่เมืองไทยนะครับเนี่ยแต่มีรสเปรี้ยวนะฮะจิ้มกับพริกเกลือนี่อร่อยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ ครับ นี่ฮะลำต้นของมันก็ขึ้นมาก็จะมีกิ่งก้านสาขาอย่างนี้นะครับก็ นี่ฮะ เป็นพุ่มเลยนะฮะ แล้วจะพาดูอันนี้มี ที่สวนก็จะมีต้นตะไคร้มีพริกนะฮะ ก็นี่จะเป็นกระชายหรือเปล่าครับ นี่ฮะเป็นต้นกระชายนะครับ นี่ครับ มะเขืออันนี้ต้นมะเขือนะครับ นี่ก็ ใบแมงลักนะฮะสวยนะฮะ เขียวเลยนะครับมีฝนตกนะครับ นี่ครับ ก็ เป็นผักที่ทางหมู่บ้านเขาปลูกไว้แล้วก็ใครจะมาเด็ดทานก็ได้นะครับนี่อันนี้เป็นต้นพริกนะครับนี่ฮะโอ้โหสวยงามนะครับ นี่ฮะกำลังออก นี่ฮะ พริกนะครับนี่ฮะพริกขี้หนูนะครับ ครับตรงนี้ก็ ต้นดอกแคนะฮะตอนนี้ นี่มีดอกแล้วนะครับดอกแคนะครับเนี่ยก็คือเป็นต้นดอกแคตรงนี้ก็จะอยู่ที่สวน นี่ฮะสวนหรือว่าสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านเหมือนเช่นเคยนะครับเนี่ยใคร มาเด็ดทานก็ได้นะฮะคนในหมู่บ้านนะครับนี่ฮะทานกับน้ำพริกอร่อยนะฮะนี่ฮะ ดอกแค นี่ฮะอันนี้ก็ มีดอกแล้วฮะวันนี้เห็นดอกแคนะฮะนี่ฮะดอกแคนะครับ นี่ฮะ ครับเช้าเช้านี่ครับเช้าเช้าก็จะมี ผู้สูงอายุนะฮะมาออกกำลังกายกันที่สนามหมู่บ้านนะครับนี่ฮะ นี่ครับ อยากสุขภาพดีต้องออกกำลังกายนะฮะเช้าๆนะครับ นี่ฮะมีสถานที่ออกกำลังกายของหมู่บ้านนะครับเช้านี้นะครับ วันนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ สนามเด็กเล่นนะฮะเป็นสนามเด็กเล่นประจำหมู่บ้านนะครับเนี่ยฮะวันนี้ครับก็เป็นเช้าที่ สบายสบายนะครับเช้าวันนี้นะครับ เช้าสบายสบายก็ฝนตกนะครับทั้งคืนนะครับเมื่อคืน แต่ว่าตกไม่หนักแล้วนะครับ ครับผมสำหรับเช้านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเขมชาติชาแนลด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปนะครับช่องเขมชาติชาแนลเป็นช่องเล็กๆนะครับ ฝากทุกท่าน เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ